รัฐมนตรีน้ำครับนางสาวจิราพรสินธุไพรนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับร่วมกันดูรายการดูหน่อยคุณนะอืมรายการคุยกับเศรษฐาตอนพิเศษนะจะเป็นรายการที่ออกอากาศนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมในช่อง เอ็น บี ที ครับโดยเทปนี้เป็นเทปที่สองครับแต่ว่าเทปนี้เป็นเทปพิเศษเนอะโดยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ สิบ โครงการเฉลิมพระเกียรติในนามรัฐบาลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี หกเจ็ด โดย สิบ โครงการนี้นะครับล้วนมีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยจะเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างป่าน้ำคน โดยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทราบนะถึงที่มาแล้วก็ประโยชน์ต่างๆ แล้วเขาก็จะมีการประมวลภาพนะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาลงพื้นที่ต่างๆเกี่ยวกับ สิบ โครงการนี้แหละ โดยรายการนะครับจะมีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะที่ช่อง เอ็น บี ที ตอน แปด โมง แล้วก็ช่องททบ ห้า แล้วก็จะมีรีรันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนตื่นไม่ไหวคุณนะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจะไปรีรันที่ช่อง ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี อ่ะดูหน่อยนะว่าเขามีโครงกงโครงการอะไรแล้วไปลงไปร่วมอะไรได้ยังไงได้บ้างนะวันเสาร์ แปดโมงคุณนะตื่นไม่ทันก็รอไปดู สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี จ้า